ผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหมักโคลนค่ะ ลายนาคนะคะ คุณลูกค้าขาสวยพรีเมียมมากๆเลยนะผืนนี้สีกรมผืนนี้สีกรมค่ะ คุณลูกค้าขาราคาผืนละ690 บาท ราคาผืนละ690 บาทสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะ หรือว่าจะให้ทางร้านตัดเป็นผ้าถุง ตัดเป็นกระโปรงคุณลูกค้าแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะผ้าถุงหรือว่ากระโปรงคุณลูกค้าสั่งได้เลยราคาสุดพิเศษเพียง 1,290 บาท จากปกติ 1,490 บาทสำหรับนะคะ งานสั่งตัดผ้าถุงกระโปรงนะคะ คุณลูกค้าคะวันนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษนะคะ เตรียมต้อนรับเทศกาลสงกรานต์นะคะ คุณลูกค้าขาอยากให้มีคุณลูกค้าเนาะมีผ้าถุงมีกระโปรงสวยๆนะคะ ไว้ใส่ไปวัดนะคะ คุณลูกค้าขาคิดถึงร้านแม่มะลิผ้าไทยคิดถึงร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะ คุณลูกค้าขาขนาดหน้าผ้าอยู่ที่100ขนาดหน้าผ้าอยู่ที่100เซนติเมตรยาว180เซนติเมตรค่ะคุณลูกค้าขานี่เลยค่ะสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่สวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งนะคะ หน้ากว้าง1เมตร ยาว180เซนติเมตรค่ะคุณลูกค้าขาสวยพรีเมียมมากๆด้านในเป็นแบบนี้นะคะ คุณลูกค้าขาเป็นผ้าฝ้ายหมักโคลนมัดหมี่เป็นผ้าฝ้ายหมักโคลนมัดหมี่ไม่ใช่ผ้าพิมพ์ลายนะพี่ผ้านุ่มผิวพรีเมียมค่ะคุณลูกค้าขาตัดออกมาได้สวยพรีเมียมเป็นผ้ารุ่นเดียวกันกับที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าคะที่นุ่มสวมใส่อยู่นะคะ จะเป็นลายลิซ่าสีชมพูกะปิเนาะคุณลูกค้าคะผืนนี้นะคะลายนาคผืนนี้ลายนาคสีกรมค่ะ คุณลูกค้าคะรับผืนนี้แจ้งเข้ามาได้เลยจะให้นุ่มตัดเป็นกระโปรงทรง circle skirt หรือว่าจะเป็นกระโปรงหางปลาหรือว่าจะตัดเป็นผ้าถุงดีคะในราคาพิเศษเลยนะราคาจัดโปรโมชั่นพิเศษให้เลยเหลือเพียงแค่ 1,290 บาทจากปกติ 1,490 บาทค่ะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อเข้ามาสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาชื่นชอบผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้าคะถ้าสั่งซื้อเฉพาะผ้าไปตัดเองคุณลูกค้าขานี่เลย690 บาทแถมนี่เลยคุณลูกค้าขามีกระเป๋านะคะกระเป๋าใส่โทรศัพท์แถมให้1ใบด้วยนะคะ คุณลูกค้านะยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านทั่วไทยพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มจังหวัดท่องเที่ยวก็ไม่บวกเพิ่มเช่นเดียวกันค่ะ คุณลูกค้าสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ ขอบพระคุณทุกการสนับสนุนนะคะ พี่รอดูรอชมรีวิวต่อไปได้เลยค่ะ จะเป็นคุณลูกค้าท่านไหนอยู่จังหวัดอะไรนะคะ ก็ฝากดูฝากชมด้วยรวมไปถึงนะคะ ผลิตภัณฑ์สินค้าอีกเยอะแยะมากมายหลากหลายนะคะ เสื้อที่นุ่มใส่อยู่นะคะ เป็นทรงคอจีนวีนะคะ เลือกใช้นะคะ ผ้าไหมคุณลูกค้าขาผ้าไหมทอเครื่อง3ตะกอสีชมพูกะปินะคะ คุณลูกค้าสามารถสั่งตัดเสื้อได้ 1,390 บาท หรือว่าจะสั่งซื้อผ้านะคะ ไปตัดเสื้อได้เลยราคาชิ้นละ490 บาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าคะรวมไปถึงนี่เลย กระโปรงหางปลาตัวนี้คุณลูกค้าขานุ่มใส่ไซส์ M L 30สะโพก40 ความยาวกระโปรงอยู่ที่ 37 นิ้วคุณลูกค้าใส่เอวเท่าไหร่สะโพกเท่าไหร่แจ้งเข้ามาได้เลย เพราะว่าแต่ละบุคคลใส่ไม่เหมือนกันนะ เพราะว่าของเราเป็นงานสั่งตัดนะพี่เป็นงานสั่งตัดทั้งหมดเลย งานสั่งตัดมีโอนมัดจำเริ่มต้นที่ 1,000 บาท เช่น สั่งตัดกระโปรงหางปลา 1,290 บาท โอนมัดจำ 1,000 บาท อีก 290 บาท เก็บเงินปลายทางหน้าบ้าน รวมไปถึงเสื้อด้วยนะคะ คุณลูกค้าขา 1,390 บาท ก็ เก็บเงินปลายทางหน้าบ้านได้เช่นเดียวกันอีก 390 เนาะโอนมัดจำ 1,000 บาทค่ะคุณลูกค้าคะขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามถ้าทั้งชุดเลย 2,500 บาทโอนมัดจำ 1,500 บาทจ้ะเลือกสีได้เลยคุณลูกค้าคะมีให้ชมให้ช็อปเพิ่มเติมทางช่อง YouTube ของเราค่ะกดติดตามกด Subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยเข้าดูเข้าชมรีวิวย้อนหลังได้เลยมีมากมายถึง 6,000 รีวิวให้คุณลูกค้าได้ชมได้ช็อปขอบพระคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ